ลุยดัง ฮะ มันนั่นเห็นอยู่ในคลิปนี่พ่อให้บอกลุยดังอ่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องสู่ช่องก้าบั้งTV คือเก่าครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ ซุ้มสอวินัยจอมโหดครับผม อยู่กับเชฟหม้อดำครับวันนี้ บรรยากาศสุ่มไก่ครับผม พูดจาภาษาเซียนไก่นะครับผมมีออกล่าเดิมพันอยู่บ่ผู้ใดก็ได้ช่วงนี้
ซื้อมาต้มกินโลด
โอ้ยเสียงมันตกกิโลภาษานครับช่วงนี้อากาศบ่ดีครับฝนตก
ซื้อตัวถือมันบ่ต้มบ่แซ่บซื้อตัวละพันสองพันมันต้ม
ฝนตกเลงหลายช่วงนี้ ฝนตกเลงเหลือเกิน บรรยากาศ ให้เขาใกล้ครับ รับโทรศัพท์ก็มีครับเมียโทรมานำแล้วครับในงานเนี่ย
ฮัลโหล
บรรยากาศ
เดี๋ยวไปเอา
ที่สุ่มครับ ตัวได้เก่งก็ได้ไปต่อครับตัวได้บ่เก่งก็ลงหมอครับผมสุ่มนี่ โอ้ตีกันอยู่ก็มีครับไม่ได้สนใจเลยครับ ไม่ได้สนใจเลยนะครับ ขากันอยู่ก็มีไก่ก็ได้มีแต่ตัวเก่งๆขึ้นอยู่นี่ไม่เที่ยวไปสนามเลยมีแต่
ในน้ำพ่อมันน่ะ
ไก่ตีหมอ
พ่อ
มีอยู่กับเขาครับเฮามาเบิ่งแนวกินเฮาดีกว่าครับ
เอาเขาเลยดีเลยครับ
ขัวไก่ครับพี่น้อง ขัวหรือแกงเหรอครับนี่สูต
เขาอ่อนอยู่แต่ว่าเขาเกือบชนะ
รเชฟหมอดำครับ
เรากับที่สภาพเรา
หมอนี่ไปวัดนั่นแหละครับเชฟหม้อดำครับ
ไม่มีหรอก
สุดยอดครับ
เจ้าเกือบชนะแต่ว่าเกือบต่อ
เพราะว่าเป็นไก่อายุหลายนะครับค่อนข้างจะเหนียวนะครับต้องใส่เวลาในการ
ว่าความเป็นจริงมันเป็นไปบ่ได้หรอก
ใส่ไฟแบบ30เปื่อยครับผม
มันแห้งตายอยู่ว่ากี่คนเป็นบ้าจะบอก
ประมาณ1 ชั่วโมงครับ ครับผม
สมบูรณ์บ่ไปตีมันนั่น ซักกันยังมาสมบูรณ์บ่
บรรยากาศ แต่ว่าอากาศช่วงนี้บ่เป็นใจเนาะโอ้ยฝนลงเสมอเลย บรรยากาศสุ่มครับพี่น้องครับผม ไปเบิ่ง หมอขัวไก่ครับเชฟหม้อดำ ทาให้น้ำแห้งกว่านี้จักหน่อยก่อนครับ จังสิได้ที่ครับ เบิ่งตัวได้นี่มันใหญ่ไปนี่เด้อเป็นจังไหน
โอ้ย
พูดน่ะพูดน่ะ มังกรแดง
หัวไม่พังดังแน่นอน
<laughs> พูดนะครับโอ้ย พร้อมสิออกหล่าเดิมพันขั้นฝนเศร้าตกลิ้น
ต้องในแจ็คกี้แม่มาบอก
ไปใส่บุนี่พาลูกมาส่งน่ะ เออพวกนี้มันมาเข้ากล่องเว้ย
ตีได้นี่
เออ
นี่ ความรอ
เอาที่ก็ได้ น้องอาคุยเต็มเพียงพ่อแม่ก็เพียงให้แม่เรา
น่ะ
เสียงคมเนี่ย
บรรยากาศครับผม บรรยากาศตอนเย็น ที่สุ่มไก่ครับ
ไอ้สารคำใส่ไปตีมา3 วันนี่แหละ
ส่วน กับแกมก็ยังบ่ทันได้
เบาเครื่องขนาดเลยเครื่องขนาดเลย
ได้ที่
เอาได้หรอ
เอาบอกแยกเดี๋ยว
จวดเลยบ่เสียมมึงที่ต้นน่ะเอาถ้าพี่มาเสียมมึงที่เอาผักมาเด็ดใส่เบิ่งน่ะอยู่ในกระต้านั่น
ตีหรอ กาไก่เอาไปตีนี่นะ
นั่นละเอามาเอามา
มันหมด
เอาหัวลงใส่เลย เอาหัวลงใส่ก็ได้เสียมเบิ่งมันเป็นจังได มันเข้มหรือจังไดขาดอิหยัง
เอามาตีครับตัวนี้ได้นี่
เอาดีๆเลย
เอาตีตัวนี้ได้
เป็นไงครับเป็นไงครับ
โอ้แซ่บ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 
แซ่บแล้ว ใส่เลย
ใส่เลยบ่
ใส่โลด นี่สุราก็ตักมากินเลยไม่สิหยังนะมันก็ค่าหม้อค่าไฟไว้นี่ให้มันเปื่อยไปเรื่อยๆ มันสิยากหยังมาแล้วมาแล้วสาวมาแล้ว นักเรียนมาแล้ว โดยเชฟบ่อดำครับผม บรรยากาศสุ่มไก่ครับพี่น้อง เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดติดตามช่องกันเด้อครับ ช่องดีสาระน้อยนะครับช่องนี้นะครับผม บรรยากาศครับ ใบกะเพราลงไปโอ้ กะเพราสีม่วง บ้านเฮาเอิ้นกะเพราหยังวะ กะเพราข้วย บรรยากาศครับผม เออ หอมปานหยังบาดนี้ ได้ที่แล้วครับ เออ นี่แหละ
หอมซะเหลือเกิน
สูตรเมืองเหนือ ปนกับอีสานบ้านเฮา โอ้หอมดีเลยเนาะ ซิมซิมซิมเลยซิมเลย ฮึบเอาได้ห่อนได้ห่อนได้ห่อนเด้อเออเป่าเขาก่อน
ครับ
<laughs> สุดๆ
ตะเรียนว่าถ้าไปรอบนี้
พร้อมอยู่อาจารย์
ไปรอบนี้ก็ครูเก่าตะเรียนนะบ่ยานนะว่า เป็นบ่าวว่าสิต่อต่อหน่อย
เต้ไปห้องว่านหน่อยมื้ออื่นนี่มื้ออื่นมื้อนี่ สองมื้อนี่
ออกลาเดิมพัน พร้อม คนเล่นพร้อมไหม
ยังไม่พอ
<laughs> ยังไม่พร้อม มาพร้อมกันนี่มานี่ มาเด้อพญวุฒิมาเด้อมาเด้อ มา มาพญศักดิ์เจ้า ไม่ใช่มึงกันจักบาทเนี่ย บรรยากาศง่ายๆกันเองข้าวเหนียวอยู่ไสข้าวเหนียวอยู่ไส
กินก่อน
โอ้ย ไก่สุกอย่างนี้คือมื้อนั้น <laughs> มื้อนั้นรถโอ้ยพากันหนีเบิด มาเด้อครับพี่น้องบาทนี้จวดกันครับ
แจ้งกะลีพร้อมเลยนะ
บรรยากาศคุยกันยามแลงครับพี่น้องครับ เอาขออนุญาตใส่แฟตนะครับผม
ตัวไหนพบใจกับมา
มันมือ เสียมึงดูเป็นยังไง
ไปนอนคืนบังกร
เออ
<laughs> มักหรือบ่มักวะที่ เกือบ
เอาเก็บไปเถอะวะ
เอาหลุมมาส่งแล้ว โอ้ โอ้คือยองกันเนาะไก่
ตามบ้าน
มันมีตัวนึงเขาบอกไอ้
เนื่องจาก อาการ <laughs> ตัวโตแล้วก็นั่งขัดสมาธิเนี่ย
เบียร์ หัวรางนี่
<laughs> ไม่ได้เลยนะครับ
แต่ว่าเขาซื้อมาก็ได้ตีตัวเดียวเขาเลยบ่ซื้อมา สิมาตีตัวนั้นตัวเดียวซื่อ ก็บ่มีหยังนะแล้วเลยบัด
นี่นะครับ
ดีบอลนั่นเนี่ย
ดีว่ากู
ไอ้ของขายเฮานะครับผม
วันหลังก็ยังมา
อ๋อ
พูดจาภาษาอาเซียนนะครับผมว่าจะออกล่าเดิมพันในมือใดนะครับผม บรรยากาศสุ่มครับผม
เอาไปไหนเอาไป เอาแม่ เขาทำงานดีเนาะเบิดมือเบิดเป็นคำมือถือตา เนี่ยอะไรบ้าง ไม่วางวะ
<laughs> อย่าคุยเรื่องเนี่ยคุยเรื่องไก่ดีกว่าครับพี่น้อง
เราบอกว่าสายมันไม่วางไปขอเอาแล้ววะ
อยู่ซ้าย
เอาเลยไปหาคอเลย
มีความประจักษ์แล้วมันไม่วาง
บ่เห็นแล้วเห็นเราสุเสาอยู่
ต้นใหญ่แล้วนะวะ บอ